ทีนี้ขอสักหนึ่งคนตบมือหนึ่งทีครับ
เขาบอกหนึ่ง
หนึ่งที
อีกทีอ่ะ โอเค
คัด
ได้
ก็ คือมันมีเพื่อนคนหนึ่งที่โอสถสภา แล้วก็ เหมือนตอนนั้นก็โสดๆใช่ป่ะ ก็เล่น IG อยู่แล้วก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งโอ้โหน่ารักมากคือใน IG มันจะมีขึ้นไงว่าแบบ followed by blah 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 ใช่ป่ะซึ่ง IG ของเฟิร์นอ่ะ มันก็คือขึ้นว่า followed by แก้ว อะไรเงี้ยก็แบบก็เลยเดินเออเพื่อนชื่อแก้วก็เลยเดินไปถามว่าเฮ้ยแก้วนี่ใครใครวะอะไรเงี้ยแบบแนะนำหน่อยแนะนำหน่อยแล้วก็หลังจากวันนั้นก็คือถามแก้วทุกวันว่ามึงแนะนำให้กูหรือยัง
แก้ว ก็เหมือนแบบมาอย่างดีเลยเอ้ยคนนี้แบบดีมากชอบถ่ายรูปด้วยน่าจะเข้ากับพี่เฟิร์นได้เพราะว่าเหมือนแบบเราขายของใช่ไหมขายแบบเสื้อผ้าก็จะเหมือนแบบ เออก็จะชอบแบบถ่ายรูป
ถ่ายรูปวิว
ใช่แต่คือเธอถ่ายรูปวิว <laughs> พอเขาเอารูปมาให้ดูเหมือนเอาไอจีมาให้ดูแล้วก็แบบเออก็มีแต่รูปวิวเนาะก็คงชอบถ่ายรูปจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอนนั้นก็ยังแบบ ยังไม่ได้แบบ อยากคุยขนาดนั้น <laughs> จนเหมือนน้องแก้วเขาก็เหมือนทักมาหลายวันอ่ะก็เลยโอเคก็ลองคุยดูเหมือนแบบคุยกันเป็นพี่น้องกันเลย
จริงๆที่แก้วทักอ่ะคือเราทักแก้วแก้วมันก็เริ่มต้องทักเธอ
เออนั่นแหละ
ก็คือจริงๆไอ้แก้วอ่ะมีหน้าที่แค่เหมือนเปิดประตูก่อนแล้วก็คือเหมือนให้ไลน์มา
อืม
แล้วหลังจากนั้นแก้วก็ไม่ยุ่งแหละ
อืม
เออแล้วคือถึงวันนี้ก็ไม่ได้คุยกับแก้วอีกเลย
ใช่ <laughs> ไม่ใช่เออ
ไม่แต่ว่าก็คือหลังจากนั้นก็แบบก็คุยกันเองใช่ป่ะแล้วก็ เนี่ยก็ไลน์คุยกันกี่เดือนมาเธอ
ไลน์คุยประมาณ
คือแบบไม่ยอมเจอ
<laughs> 2-3 อาทิตย์จำได้ โอ้ย
<laughs>
คือเธอลองทำท่าดีคือนางใส่แว่นตาดำขับรถ
ขับรถขับรถ
แล้วเราก็แบบคือภูมิเป็นคนที่ชอบใส่แว่นตาดำถ่ายรูปมากคือเราพยายามหารูปในไอจีภูมิว่าแบบเฮ้ยหน้าจริงเป็นไงวะคือมีแต่รูปแบบแว่นตาดำคือหาตาไม่ได้เลยแล้วคือแบบพอขับรถมารับอะเขาก็ยังใส่แว่นตาดำอยู่จนขับรถจะถึงที่แล้วก็ยังใส่แว่นตาดำอยู่แล้วก็เลยแบบหันไปแล้วว่าเออขออะไรอย่างหนึ่งได้ปะ
แดดร้อน
คืออยากเห็นตอนเธอไม่ใส่แว่นอะ <laughs> ได้ไหม คือ first impression ที่เห็นหน้าภูมิครั้งแรกอะอย่างนี้มาก คือเป็นหน้าที่เราเห็นครั้งแรกเราก็แบบโอเค
คือนัดยากมากเว้ยยากแบบไม่เจอเลยพอได้เจอก็เลยแบบเราก็เลยแบบจัดเต็มจัดแบบ
คือเขาจัดตั้งแต่เหมือนประมาณว่าจัด plan นะจัด
เจอตอนเช้า
plan ตั้งแต่เจอตอนเช้าแล้วก็
กินข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยงดูหนังไปร้านนี้ไปร้านนี้เสร็จต้องไปอันนี้ไปดูหนังเสร็จเออกินข้าวเย็นกินข้าวเย็นเสร็จจะต้องไปร้านนี้ต่อ
กินข้าวเย็น
<laughs> ก็คือแบบ
แล้วประเด็นคือวันนั้นคือเหมือนเป็นโรคกระเพาะ
เออ
<laughs> แต่ด้วยความที่คือแบบหนึ่งเดือนคือพยายามนัดมาแบบนึกออกว่าแบบพยายามจะนัดเจอให้ได้อะแล้วพอวันที่ได้เจออะก็ดันแบบคือปวดท้องตั้งแต่เช้าแบบเหมือนแบบไส้บิดอะเออแต่ว่าก็ไม่บอกเฟิร์น
อืม
แต่ว่า
ไม่ไหว
ก็เลยไปส่งที่บ้าน
ไกลมากอยู่นิมิตใหม่ซึ่งแบบอยู่ห่างจากในเมืองประมาณแบบเกือบ50 โล <laughs> คือไกลมากๆแล้วคือแบบก็สงสารเพราะว่าเหมือนภูมิเป็นคนที่อยู่แถวสาทรแล้วเหมือนแบบชีวิตก็จะอยู่แค่แบบอยู่แถวนั้นอะสาทรสุขุมวิทอะไรที่มันอยู่ในเมืองแล้วจำได้เลยว่าวันแรกที่มารับ <laughs> คือเขาจะขับรถมารับแล้วเราก็เตือนเขาแล้วว่าแบบเออบ้านเราไกลมากเลยนะเธอไม่ต้องขับมารับหรอกอะไรเงี้ยภูมิก็บอกอ๋อไม่เป็นไรเราเป็นคนชอบขับรถทางไกลอะไรอย่างงี้
มันคือไปนิมิตใหม่แล้วก็กลับเข้าเมืองแล้วก็ไปส่งที่นิมิตใหม่แล้วก็กลับเข้าเมืองคือ200โลคือหัวหิน
Your destination is quite far.
เออก็ขับมารับขับมารับเสร็จแล้วก็พอแบบทำทุกอย่างเสร็จแล้วก็ขับมาส่ง คืนนั้นนางก็บอกว่าแบบเออหลังจากเนี้ยขอเป็นสลับกันมาได้ไหม <laughs> เพราะว่าแบบไม่ไหวแล้วบ้านไกลมาก
บ้าเราไม่ได้พูดอย่างนั้น
ไม่ก็ประมาณนั้นแหละอืม คือหลังจากที่ดูหนังวันนั้นน่ะจำได้ว่าภูมิอ่ะเหมือนชวนไปดูเวนอมต่อเออแล้วก็เหมือนตั้งแบบส่งอีเมลมาเลยนะว่าเออวันที่นี้เธอต้องดูเวนอมกับฉันเออล็อกเลยว่าแบบอีก 2 เดือนเธอต้องดูวันนี้
นัด ก็คือแบบ คือล็อกแล้วนะล็อกแล้วนะ
ใช่ต้องดูกับฉันวันนี้ที่นี่แล้วก็เอออะไรประมาณเนี้ย
tentatively accepted <laughs> คือไม่
มี
confirm ด้วยนะ
อ๋อเออแล้ว
tentative ไปงานแต่งงานรุ่นพี่คู่หนึ่ง ซึ่ง คืองานนั้นน่ะคืออันเนี้ยเป็นรุ่นพี่ที่เหมือนไปเที่ยวกันมาค่อนข้างเยอะหลายหลายรอบแบบไปวายบิดอะไรเงี้ย แล้วก็คือค่อนข้างมีความแบบสนิทสนมใช่ป่ะเสร็จแล้วพอไปที่งานตอนแรกก็ไม่ได้อะไรแต่ว่า เหมือนตอนช่วง after party
เจ้าบ่าวก็ถามภูมิว่าแบบเป็นแฟนกันยังอ่ะ
เออก็เลยถือโอกาสไม่เขาไม่ยอมเป็นแฟนด้วยพี่
แล้วเขาบอกว่ายัง เออเขาก็เลยมาบิวคือทุกคนมาบิวว่าแบบว่าเอ้ยเป็นแฟนกันได้แล้วอะไรเงี้ยให้ภูมิขอก็เลยเหมือนแบบตอน after party นางก็เลยคุกเข่าขอเป็นแฟนกับ <laughs> ท่ามกลางเพื่อน
นี่ตอนแรกเนี่ยไม่ยอมด้วยตื่นมาบอกว่าเฮ้ยเธอไม่นับเมื่อคืนไม่นับ
เมื่อคืนไม่นะเมื่อคืนแบบคนเชียร์ คือจริงๆอ่ะคุยกันมาตั้งนานแล้วแล้วก็เหมือนภูมิก็ไปคุยกับที่บ้านแล้วเรื่องว่าแบบจะแต่งงานก็คือที่บ้านบ้านภูมิมาคุยกับที่บ้านเราแล้วแล้วก็คือเหมือนแบบ
บ้านเรา
ขอตอนช่วง2021ใช่ไหมกลาง2021แต่ตอน2020อ่ะคือก็เหมือนแบบรู้ว่าแบบเออเขาจะขออะไรอย่างเงี้ยก็เลยพยายามแต่งชุดขาวทุกเทศกาล <laughs> เพื่อที่จะรอให้ผู้ชายมาขอแต่งงานแต่ว่า <laughs> คือแบบทุกเทศกาลจริงๆก็คือแบบ1 December ก็คือเป็นวันครบรอบแบบ anniversary ก็คือใส่ชุดขาวเธอลองไปย้อนดูคือใส่ชุดขาวทุกเทศกาล <laughs> คือใส่ชุดขาวตั้งแต่วันครบรอบอ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็วันคริสต์มาส
คริสต์มาส
ไปทริปก็คิดว่าเฮ้ยคริสต์มาสจะต้องขอแน่ๆก็มีใส่ชุดขาวก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคปีใหม่ <laughs> ก็ใส่ชุดขาวก็คือไม่ขอแล้วก็มีแบบมีเรื่อยๆเลยหลังจากนั้นก็เป็นวาเลนไทน์เราก็ใส่ชุดสีขาวเธอ
ปีใหม่
<laughs> คือคิดว่าแบบวันนี้ต้องขอแน่ๆต้องขอฉันแต่งงานแน่ๆก็คือแบบไม่ขอ <laughs> มีอีกวันหนึ่งวันเกิดตัวเอง25 เมษาก็คิดว่าแบบวันนี้แหละวันสุดท้ายที่ต้องขอแหละก็ไม่ขอ <laughs> จนแบบเออวันที่ไปทริปก็คิดว่าแบบโอเคมันคงไม่ขอแล้วแหละ
คือมันเป็น step ใช่ป่ะ อันแรกคือทำให้เขารู้สึกว่าแบบเออไอ้นี่มันไม่ขอแล้วแหละ
อือหือ
เอออันเนี้ย achieve โดยการให้พ่อแม่มานั่งกินข้าวกันแล้วก็คือคุยเรื่องแต่งงานอะไรเงี้ยก็คือ official แต่ว่าข้างหลังเนี่ยก็คือเหมือนก็ยังอยาก plan ยังอยากมีแบบ moment นี้ให้เขาอยู่ พอจองเกาะมันนอกก็เริ่มดูแบบ ก็เริ่มไปหาไปดูรูปใน IG ในแบบในเว็บไซต์ใน Facebook เขาอะไรเงี้ยว่าแบบเออมันมีมุมประมาณไหนแล้วก็จริงๆสุดท้ายอ่ะมันคือไปถึงที่เลยอ่ะแล้วก็ไปดูหน้างานเลย คือเราว่าเราก็เนียนนะแต่ว่าเฟิร์นบอกว่าไม่เนียน คือเหมือนก็บอกว่าเออเธอเดี๋ยวเอาไปเดินเล่นนะอะไร
ไปถึงที่ห้องอะภูมาขอออกไปดูสถานที่ก่อนบอกว่าเออเนี่ยขอไปบินโดรนเล่นแป๊บนึงนะเออก็คือออกไปแบบชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วเออเราไม่ไปนะเราร้อนอะไรเงี้ยก็ออกไปกลับมาก็แบบ
บินโดรนเล่น
happy แบบเอ้ยเธอรูปสวยมากเลยแต่คือแบบหารู้ไหมว่าจริงๆก็คือไป survey สถานที่มาแล้วแบบตอนเย็นก็คือรู้สึกว่าแบบ รู้สึกนางมีความสุขอะอะไรสักอย่างหนึ่งมันคือมีความรู้สึกว่าแบบทำไมวันนี้มีความสุขจังคือแบบถ่ายรูปให้เยอะมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบ รู้สึกว่าเขามีความสุข <laughs> ปกติไม่ค่อยถ่ายบางทีก็คือถ่ายแต่ว่าแบบไม่ได้เยอะขนาดนี้อะคือถ่ายรูปให้เยอะมากจนเหมือนแบบเราหิวข้าวเพราะว่าอยู่ดีๆเราก็หิวตอนแบบ5:30ว่าพระอาทิตย์ยังไม่ตกหรือ6
คือปกติไม่ถ่าย
โมงสักอย่างหนึ่งอะแล้วภูมิก็บอกว่าเธอมันยังสวยอยู่ถ่ายต่อ <laughs> คือเราก็แบบฮะไม่เคยเห็นภูมิขอให้เราถ่ายรูปต่อนึกออกปะแล้วก็เออเราหิวอะเขาก็บอกว่าแบบเหมือนให้รออะไรสักอย่างหนึ่งแบบรอพระอาทิตย์ตกอะไรอย่างเงี้ยจนสุดท้ายก็เหมือนแบบเขาตั้งกล้อง แล้วก็ถ่ายเราตอนที่แบบอยู่ตรงแบบอยู่ตรงทรายใช่ไหมแล้วก็มีพระอาทิตย์กำลังจะตกอะไรอย่างเงี้ยแล้วสักพักหนึ่ง เขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวขอถ่ายคู่ ก็ตั้งกล้องบอกเออขอตั้งกล้องแป๊บนึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะไปถ่ายคู่ด้วยแต่ว่าประเด็นคือปกติภูมิอะตั้งกล้องแป๊บเดียวแต่อันเนี้ยตั้งกล้องนานมากตั้งแบบนานมากๆจนเหมือนแบบนี่คือทำไมยังตั้งไม่ได้สักทีคือนางน่าจะเหมือนแบบ เล็งอะเล็งนานเล็งเพราะว่ามันได้แค่โอกาสครั้งเดียวใช่ไหมที่แบบจะถ่ายได้อะ moment นั้นอะเออก็เหมือนมีความ รู้สึกว่าแบบเออทำไมนานจังวะแต่ก็คือแบบก็หันไปมองบ่อยๆอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้แบบเออ <laughs> จนเขาก็วิ่งมาหา แล้วก็พูดว่า จำรูปที่ฮังการีได้ไหมที่ตอนนั้นถ่ายกันแต่ว่าไม่กล้าลงเพราะว่ารูปมันเหมือนเป็นเงา silhouette เหมือนกันแล้วเหมือนแบบเขากำลังขอแต่งงานอยู่อะแล้วเราแค่รู้สึกว่ากลัวคนเข้าใจผิด เราก็เลยไม่ได้ลงเขาก็เลยบอกว่าเออจำรูปที่ฮังการีได้ไหมเราจะมีรูปแบบวันนั้นกันอีกนะ <laughs> แล้วก็แบบคุกเข่าแล้วก็ ขอแต่งงาน แบบเออก็แต่งงานกันอะไรอย่างนี้ ใช่ไหม
เอาจริงๆนะคือก็ ไม่คิดว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้มันคือสองคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่เคยเจอกันมาก่อนไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน แล้วอยู่ๆแค่มาเจอกันด้วยแบบโซเชียลมีเดียก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะถ้าพูดตรงๆแต่ว่าก็ happy นะที่มันจบออกมาแบบเนี้ย กับเฟิร์นเนี่ยมันผ่านอะไรมาเยอะมากจริงๆแบบผ่านปัญหาผ่านกว่าจะรู้จักกันกว่าจะแบบตีกันดีกัน ทำความเข้าใจกันเคลียร์กันอะไรเงี้ยเราสู้กันมาจนถึงจุดนี้แล้วอะ แล้วคือก็คือพรุ่งนี้ก็แค่แบบ just มันก็แค่ take another step ก็ขอบคุณ จริงจริงๆมันคือคำว่าขอบคุณ
มันเหมือนเราก็สู้กันมาตลอด3 ปีแล้วก็แบบไม่เคยสักครั้งที่แบบ จะปล่อยมือกัน มันเหมือนแบบสิ่งหนึ่งมันทำให้เรามั่นใจด้วยเหมือนแบบว่าเราจะสู้กันไปตลอดเพราะว่าในอนาคตมันก็จะมีปัญหาใหม่ๆเข้ามาตลอดเวลาแล้วเหมือนเรามั่นใจว่าแบบ คนนี้ก็คือจะไม่มีวันปล่อยมือเราจะไม่มีวันยอมแพ้ ไปกับเรา สู้กันมาจนถึงทุกวันนี้ ปรับตัวกันมา จนมีวันนี้ แล้วก็ สู้กันต่อไป <laughs>